มาสมัครเป็นบัญชีรายชื่อ
อ๋อใช่ค่ะ
ให้
รอบนี้เป็นบัญชีรายชื่อนะคะ ไม่ได้ลงเขตค่ะ
โอ้ถ้าเปรียบเทียบคราวนี้เพื่อไทยจะทำพี่อ๋อมพร้อมแค่ไหน
อ๋อพร้อมเกิน100%ค่ะ พวกเราพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ พวกเราเตรียมตัวกันมาตลอด เราไม่เคยนิ่งนอนใจอยู่แล้วค่ะใช่ถ้าจะถามถึงตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าเราก็คาดหวังมาทุกครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่การเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อไทยก็คาดหวังให้สสบัญชีรายชื่อและสสเขตนะคะ ก็อยากจะให้ที่นั่งได้เยอะมากที่สุดนะคะจะได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาแก้ไขเรื่องราวต่างๆนะคะที่มันไม่ที่อยากจะให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อไทยครั้งนี้พวกเราทุกคนนะคะก็ตั้งใจจะมา รับใช้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะ แล้วก็อยากจะขอโอกาสนะคะ กาเพื่อไทย2ใบนะคะ ทั้ง2ใบเลยทั้งปาร์ตี้ลิสต์นะคะ แล้วก็ทั้งสสเขตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ